โครงการชลประทานนครพนมค่ะ เพื่อได้มีการติดตั้งสถานีสูบน้ำนะคะด้วยไฟฟ้าอยู่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ซึ่งการเฮ็ดโครงการในเทื่อนี้ค่ะก็สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนรอบๆนะคะ รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
นายศาสตรา พรหมรักษ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านดอนสมอตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม หลังจากที่กรมชลประทานได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วได้ถ่ายโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการซึ่งโครงการมีการติดตั้งแพเหล็กพร้อมเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งสามารถผลิตน้ำได้ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวินาทีและมีการติดตั้งแนวท่อโดยแยกออกเป็นสามสายสายที่หนึ่งความยาว สามพันสองร้อย เมตรสายที่สองความยาว หนึ่งพัน เมตรและสายที่สามความยาว แปดร้อย เมตรรวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน เมตรผลปรากฏว่าเกษตรกรสามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้จำนวน สองพัน ไร่มีกลุ่มผู้ใช้น้ำจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายที่สำคัญการใช้น้ำจากกระแสไฟฟ้ามีต้นทุนที่ประหยัดกว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง สองแสนหกหมื่น บาทต่อการปลูกข้าวหนึ่งฤดูกาล
การใช้ไฟฟ้า ก็จะประหยัดกว่าการใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทต่อฤดูกาลครับผมซึ่งทำให้เกษตรกรเนี่ยมี กำไรจากการนำนา ต่อฤดูกาลเนี่ยอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม กลุ่มผู้ใช้น้ำรายงานว่า ได้ ผลผลิตต่อไร่ประมาณแปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ครับผมสามารถขายข้าวได้ทั้งหมด ประมาณสิบเอ็ดล้านบาท
นายวัชระคำใหญ่ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบอกว่าหลังจากที่กรมชลประทานติดตั้งสถานีสูบน้ำให้แล้วเกษตรกรได้มีการประชุมและจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งมีกฎระเบียบเข้ามาควบคุมเพื่อเป็นการลดความขัดแย้งในการใช้น้ำและยึดหลักการใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นสำคัญซึ่งที่เห็นได้ชัดเจนการใช้น้ำจากกระแสไฟฟ้าจะถูกกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงสูบน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าหนึ่งครั้งค่าใช้จ่ายสองร้อยบาท แต่ถ้าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้งจำนวนห้าร้อยสี่สิบบาท
มีความแตกต่างกันเรื่องของการค่าใช้จ่ายนะครับลดต้นทุนของ การผลิต เป็นอย่างมากครับ จนตัวเลขที่เห็นได้ชัดก็คือ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนี่ก็จะใช้เยอะ ต่อครั้งก็จะมันตกประมาณ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสี่สิบบาท แต่ค่าใช้ไฟฟ้าประมาณสองร้อยบาทนะครับคือแตกต่างกันอย่างนี้ครับ
สำหรับโครงการชลประทานนครพนม มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบสอง อำเภอ มีอ่างเก็บน้ำจำนวน ยี่สิบ แห่ง สามารถเก็บกักน้ำได้จำนวน ห้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร มีประตูระบายน้ำจำนวน หก แห่ง เก็บกักน้ำได้ประมาณจำนวน หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ล่าสุดในลำน้ำอูน มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบ และในช่วงฤดูฝนนี้สามารถรองรับน้ำเพิ่มเติมได้อีก และคาดว่าจะมีน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำทางการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปี อย่างไรก็ตามโครงการชลประทานนครพนม มีแผนที่จะขยายสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพิ่มหนึ่งแห่ง ในพื้นที่อำเภอศรีสงคราม ซึ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ทำการเกษตรอีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ไร่ หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย หรือภาวะภัยแล้ง สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สี่สอง ห้าหนึ่งสาม สามห้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิเชษฐ์ ปนัดตังถ่ายภาพ อรุณเชิญทองทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน